ล้างรถแล้ว
สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ อ่ะเรามาดูบ่อบ่อที่บุญรอดว่าหัวหน้าโจ้ยขุดเป็นรูปอะไร โอ้รูปหัวใจจริงๆตัวเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็
แกว่าเป็นหัวใจไหมน่ะ
แต่ทางด้านซ้ายมันจะกว้างไปหน่อยนะ
ครับเพราะว่าทรงพื้นที่มันไม่ได้ไง
เออพื้นที่มันมีบังคับใช่ไหม
ครับแกให้เอาต้นไม้เอาอะไรไว้นี่
เออรูปหัวใจจริงๆด้วยครับ <laughs> เจ้าเขียวเจ้าก็เนาะ
ไอ้ฟองโต
โอ้ยทำโมเดลโมเดล ไรนาส่วนผสมหรือว่าโคกหนองนายังไง อ่ะจริงๆนะครับนี่ด้านหลังท้ายรถเจ้าเขียวมรกตนี่จะมีที่ยื่นมา เป็นรูปหัวใจจริงๆครับ แต่หัวใจนี่แบ่งกึ่งกลางไม่เท่ากัน ด้านทางซ้ายนี่สงสัยจะใหญ่ไปหน่อยด้านทางขวานี่จะเล็กไปนิดหนึ่งแต่ถ้าเอาตรงกลางนี่ขยับไปอีกสักหน่อย โอ้โหจะ balance กันเลยจะกึ่งกลางกันเลยนะ อ่ะ มาถึงก็ได้ข่าวว่าเหลืออีกสองเที่ยวครับจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเจ้าเขียวมรกต จะย้ายไปทำงานชั่วโมงก่อน เดี๋ยววันไหนถ้ามีที่ลงค่อยกลับมาใหม่ครับ อ่ะสงสัยจะเป็นคันเจ้าเกาะคันสุดท้าย หกล้อดั้มกิน ไม่ได้เทไหนหรอก เทใกล้ๆนี่แหละตรงปากทางอ่ะ ตรงที่รถไถ ดันอยู่นะครับนู่นๆกำลังถอยแล้ว อืม โอ้มาถึงก็เสร็จพอดี นี่แหละถอยตรงนั้นแหละถอยตรงนั้นแหละ อ่ะเราเห็นที่เทแล้วเทตรงนั้นแหละปากบ่อใกล้ๆนี่ก็เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง จะกินข้าวก่อนไหม หรือว่า จะย้ายไปกินข้าวที่หน้างานอื่นต่อ อันนี้บุญรอดยังไม่รู้นะเพราะว่านี่มันก็ จะเที่ยงแล้ว อีกห้านาทีก็จะเที่ยงแล้วครับ เอ๋บ่อรูปหัวใจ เมื่อวานบุญรอดนี่ตามไม่ถึงว่าทำไมขุดบ่อแบบนี้ ไม่บอกกันสักคำเลยว่าบ่อรูปหัวใจ ช่างเขียวไม่แอบมีความรักตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เป็นความคิดของใครความคิดของ เจ้าของแน่นอนแหละดูนี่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  บ่อรูปหัวใจเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอนนี้กำลังฮิตอยู่นะโคกหนองนาขุดเป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวเดินพาเดินดูรอบๆเลยฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้เป็นตัวแหลมๆตัวใจกลางเลย ยังว่าแหละเจ้าของบอกว่าพื้นที่มันบังคับครับ เลยทำได้แค่นี้ โอ้ ด้านนี้เอาสุดบูมเลย ด้านนี้ยังไม่ลึกเท่าไหร่ หรือว่าจะทำสองชั้นสามชั้น ฟังเสียงเครื่องของเจ้าเขียวมรกต นี่พาเดินดูรอบๆเลยครับ บ่อรูปหัวใจ หัวใจนี่มีสี่ห้องนะ ห้องนี้ห้องใหญ่หน่อย สงสัยจะต้องเป็นห้องของผู้หญิงที่ใหญ่ ในห้องใหญ่ฮะ อันนี้บุญรอดก็เซลไปฮะพูดไป นี่ฮะ ด้านนี้จะกว้างหน่อย อ่ะรูปหัวใจแฟชั่นใหม่ครับ จะให้เอาเป๊ะๆก็ ยังว่าแหละที่มันบังคับ นี่หกล้อก็พากันจอดแล้วนะ จะรับประทานข้าวเที่ยงกันหรือว่าจะไปต่อ รับประทานข้าวเที่ยงที่นี่หรือจะไปทานอยู่หน้างาน ถามเจ้าของบอกว่าจะไปทำงานชั่วโมงก่อนครับ ช่างเขียวเรา ทำงานที่ไหนเดี๋ยวเราตามไป แต่บอกว่าให้อยู่ในเขตนี้นะอย่าไปไกลนะไปไกลบุญรอดไม่ไปด้วยหรอก เปลี่ยนฟันมาแล้ว ขุดเข้าง่ายกว่าเดิมทีแรกตู้ อ้าวอ้าวมันจะลนฝั่งนู้นแล้ว ทำยังไงล่ะบิดตัวหน่อย แน่สวิงสวิงดูผลงาน เดี๋ยวถามช่างเขียว ช่างเขียวครับ สระรูปนี้รูปอะไรฮะ
รูปหัวใจครับ
ใครเป็นคนออกแบบ
เจ้าของที่ครับ
เจ้าของที่ เราก็เลยทำตามใบสั่งใช่ไหม
ทำตามใบสั่งครับ
พื้นที่มันแคบเลยก็ได้แค่นี้
ครับ แคบ
เนี่ย อันนี้จะย้ายไปไหนต่อเนี่ย
ไปกบเสาไอ้
อ๋อน้องดุม อืม
พื้นที่มันแคบมันเลยได้แค่นี้แหละ
มันก็ดีมาแหละรูปหัวใจแบบสไตล์วัยรุ่น มีเบี้ยวมีมั่งอะไรมั่งขนาดเขียนรูปหัวใจยังไม่ตรงกันเลยเนาะ
ใช่
อืม
เอาตามใจเจ้าของครับ
ตามใจเจ้าของเขา มีอีกไหมมีขุดอีกไหมแถวเนี้ย
ฮะ
มีขุดอีกไหมแถวเนี้ย มีอีกสักบ่อไหม โอ้เมื่อเช้ามากี่โมงผมผ่านหน้าบ้านผมเจ็ดโมงไม่เลย
ไม่รู้ไม่ได้ดูนาฬิกา
โอ้มาแต่เช้าเลยเนาะ พอยังหรือเอาอีกเขี้ยวนะ
ไอ้นั่นผมเอากลับบ้านก็ไอ้ก็
อ๋อไอ้ก้อนมันจะเอากลับบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้ออกไง
ฮะ
ไม่ได้ออกไง
ออก
ไปไหน
สายห้าใต้
ทำอะไร
ก็ไปขุด เสาให้ไอ้โจ้ เสาบ้านโบราณน่ะเอาดินลง
อ๋อ
อืม
แล้วจะลงดินนี่
อืมไอ้โจ้มิวสิกอ่ะ
ก็บ่อไหน
อ่ะ เหลืออีกเขี้ยวหนึ่งครับเหลืออีกเขี้ยวหนึ่ง มัวจะคุยเพลินเลย ช่างเขียวนี่บ้าน ช่างเขียวนี่บ้านอยู่ใกล้ๆบุญรอดนะ ห่างจากบุญรอดแค่กิโลเดียวเอง เออ เมื่อเช้าก็ขี่รถผ่านหน้าบ้านมาทำงาน โอ้ตื่นแต่เช้าเหมือนกันเนาะช่างเขียวนี่ แกบอกผมว่า ตอนกลางคืนลุกไปกรีดยางครับ พอกลับมาจากกรีดยางก็มันนอนไม่ได้เนาะ ถ้านอนแล้วมันก็จะไหล มันก็จะไปคือว่าจะนอนไปยาวเลย นอนยาวเลยก็เลยว่าไม่นอนดีกว่ามา มาขับรถแม็คโครต่อเลยดีกว่าผ่านหน้าบ้านผมประจำแหละถ้ามาขุดอยู่โซนแถวๆนี้ ผมจะเห็นประจำเลย เจ็ดโมงเช้านี่ผ่านหน้าบ้านบุญรอดแล้ว อ่าเดี๋ยวบุญรอดจะพาเดินให้ดูรอบๆเลย รอบๆบ่อรูปหัวใจ ของบุญรอดเองยังไม่เคยขุดเลยนะบ่อรูปหัวใจ เดี๋ยวผมจะให้เสียเต้ยขุดรูปปอดดีกว่าหรือรูปตับ อันนี้ก็พูดไปครับแย่ไป เขามีแต่ขุดรูปหัวใจเดี๋ยวผมจะให้เสียเต้ยขุดรูปปอดรูปตับ <laughs> ดูก็ตลกไปอีกทางหนึ่ง พูดเล่นๆแล้วครับขำๆกันไป บ้าดิใครจะมาให้ขุดรูปตับรูปปอด อย่างน้อยเขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปหัวใจไปงั้นรูปโค้งไปงั้น นี่พยายามไม่เห็นทุกมุม คันนี้เที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายครับ เจ้าเกาะจะเอาไปบ้าน เดี๋ยวดูดิ จะตักเยอะขนาดไหนเอาไปบ้าน ดูแล้วว่า ว่าจะเหมือนจะดินเหมือนจะแข็งแข็งนะแต่ก็ยังขุดเข้าได้เฉยครับ ดูดิ นี่สภาพดินดูเหมือนจะแข็งแข็งแต่ขุดเข้าได้ฮะ อ่ะยังไม่พอนะ เอากลับไปบ้านก็ต้องอย่างนี้แหละ เอาให้มันเต็มไปเลยมันล้นไปเลย จะพอไหมบุงกีเนี้ย ยังอีกเอาให้อีกเอาเข้าไป พอใจไหม ไม่พอเอาอีก โอ้ช่างเขียว ไหนๆมันจะเป็นเที่ยวสุดท้ายใช่ไหม เอาเลยนี่ โรย ไม่มีที่จะใส่แล้วมั้ง อ่ะเต็มแล้วครับ อ่าอ่าแต่ให้หน่อย กดให้หน่อยครับ เพราะว่าบ้านเจ้าก่อห่างจากนี่ก็ประมาณสามกิโล อ่ะออกตัวไปแล้วครับ ช่างเขียวก็จะเอาเจ้าเขียวมรกตขึ้นไปแล้วครับ ไปพักรับประทานข้าว เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ